Doors ประตู มันคือเกมอะไรวะ อะไรคือเกมที่เกี่ยวกับประตู โอ้โห มึงไปกินขี้ไหนมาวะ เกมประตูมันทำให้เราน่ากลัวสักแค่ไหนวะไอตัวนั้นมันตัวอะไรวะมันยิ้มอยู่หลังประตู <laughs> อ๋อเกมนี้เนี่ยคำเตือนคือเสียงแล้วก็ซาวนะทุกคนนะแล้วก็ควรใส่หูฟังนะเขาแนะนำมาแล้วก็ปรับภาพไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นขอให้คุณโชคดี
ระวังด้วยนะพี่ตอนนี้ได้เล่นพี่
แม่งก่อนเล่นเกมกูต้องฟังเสียง <laughs> ฟังเสียงพสัมภเวสีร้องกันเนี่ยพี่พี่ซื้อละพี่ซื้อเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวมาละบอกเลยว่าเกมประตูธรรมดาธรรมดานี่
เออเขาไม่เป็นสี
มันจะทำอะไรเราไม่ได้คำเตือนเกมนี้ไฟแรงสูงและก็เสียงดังโคตรอ่าอาจทำให้หัวใจระเบิดระเบ้อได้นะจ๊ะอ่าเอาละครับวันนี้เรามาอยู่เกมประตูซึ่งเกมนี้ไม่รู้คืออะไรเช่นกันแต่ว่าเรียกได้ว่าตอนนี้มีคนเล่นเยอะมากมึงเงียบๆไอ้เขียวเอาละครับตอนนี้มาอยู่กับผมซัฟฟิเกอร์หรือเรียกตัวผมในอวตารเรียกได้ว่า
ไม่ได้เสียหาย กดอะไรหมวกวะ
ถนอมนะจ๊ะตอนนี้เรามีเรามีน้องเรามีน้องๆกันอยู่สามคนมีโฟตอน
ก็ ดูพอไป
มีบักแงวแล้วก็มีน้องฟิวนะครับเสื้อดำอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการตกแต่งแบบอะไรนะโรงแรมแบบนี้นะเฮ้ยอันนี้คืออะไรครับอ๋อคน donate คน donate เฮ้ย
ทำไมพี่เหรอ
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร
ครับโดนเจ็บ
น้องอะไรอ่ะ น้องหน้าต่างนั่นคืออะไรนะมาเข้าห้อง
ดี ไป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 
พี่ชินครับ
เฮ้ย
ไปเลยแล้ว
เฮ้ยเก็บ เย็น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 
ตัวกูโดนลิฟต์หนีบด้วยเออมาแล้วมาแล้ว
วันนี้อยู่กับเกม นะครับ
เปิดประตูเปิดประตูโง่เปิดประตู
ตึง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 
เร็ว
ตรงใส่ตรงเตงตรง
อ่าจริงๆด้วยนี่คือโรงแรมนะครับอืมเกมประตูนี่จะเกี่ยวกับอะไรเรามาดูดีกว่านะอันดับแรกเลยที่ผมขอชมเชยคือภาพ
เอาละครับเลย
นะ แล้วมึงจะไปกดทำไมก่อน
กดชิปกด กดชิป
มือนี่มืออยู่
กดกดกดชิปเพื่อย่อนะทุกคนกดชิปเพื่อย่อนะ
ไม่สุกเลย
โอเค
เฮ้ยผมกดไม่ได้อ่ะ
thank you
โอ้กดจนพังโอ้ก่อนทำอะไรอ่ะ ไม่ดีเลยลูก
เฮ้ย
กด C เพื่อนั่ง
กดกดไอ้ไอ้
โอเคครับ
กดกดชิปเพื่อย่อ
กดชิป
นี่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 สอง
กด C
กดชิปเพื่อย่อกด control เพื่อย่อกด
ผมไม่สองผมไม่สองผม
G เพื่อย่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเราเจอ เราเจอกุญแจเราเราเก็บ
เฮ้ยผมเจอแกจุนผมเจอแกจุน
เราเจ็บเจ็บจุนแจเราเจ็บจุนแจมาเพื่อนี่ไงไปห้องนี้ไง
ไม่ทำไอแนิเมชันมาดีจังอะ
กด E ค้างไว้
อะไรครับ
ดูดูดู
โอเคทุกคน
อะไรครับ
อ่ะตรงนี้เอ้ยตรงนี้เราเปิดได้ตรงนี้โอ้มีดินสอ
ตามเรื่องที่ผมรู้พอนะ
เอ้ยอะไรอยู่ข้างล่าง
คืออะไรเลย
เฮ้ยมึงจะแย่งกู <laughs> เดี๋ยวมึงเหี้ยอะไรวะ โอ้โอเคโอเค
โอ้
ทุกคนเรื่องกูก็ไม่ได้พูดตอนนี้นี่
ทุกคนไปไหนแล้วใจเย็นนะ
ตู้
โอ้ยยยอะไรอะอะไรอะ
พี่ชินไปไหนลุกลุกลุก
อะไรอะก่อนทำอะไรอะ ก่อน ออกมา
เหลือตู้
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยแล้วออกไง
กดกดกดเดินพี่กดโอเดินอ่ะ
โอเคพี่ออกมาแล้ว ตอนนี้ ประตูเยอะจริงๆนะสมกับเกมที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นชื่อประตู
รอด้วย
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไร แปลกปลอมแต่ว่าไอ้เหี้ยมันห้องอะไรเนี่ย มีแต่ห้องหลบทั้งนั้นเลยว่ะ
มันจะ
จี
ต้องมีเซตหยอกเขา
เอาล่ะเราจะโดนเราจะโดนเซตหยอหรือไม่เรามาดูดีกว่านะ
มันจะเซตหยอกเรา
เออเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆไม่มีอะไรหรอกไอ้เกมเช่นเนี้ย
คน ลิงลิงลิง
ถ้าถ้ามีเสียงอะไรแปลกๆบอกผมได้นะพี่เราต้องเข้าตู้
ลิงตัดเราเปิดได้ เฮ้ย เฮ้ยผมได้ไฟแช็กมา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยากรู้มัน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 คือวิ่งจังใส่ปะ
มันวิ่งไม่ได้พี่มันไม่ไม่ยิงอยู่แล้ว
มันวิ่งไม่ได้พี่เกม
เอาแล้ว <laughs> เกมวิ่งไม่ได้ โอ้ยข้างนอกเนี่ยฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจเลยนะทุกคน ยังไงก็รักษาตัวโอ้ยมีบันไดขึ้นมาตรงนี้มาตามมาน้องๆตามมาเร็ว
ใช่
ทุก
ต้องตามตามพี่
คน ไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไป
อย่าเพิ่งไปอะไร
เฮ้ยไม้ไม้ตรงนี้ไม้กั้นใครใครมีโคบาบ้าง
พี่ไม่มีเอ้ยเรายังไม่มีเอ้ยเอ้ยเคยเล่นเกมนี้เหรอ
ใคร ใครใคร
อ๋อหรอกดูจะโฟกดูจะโฟกโอเค
เอ้ยเข้ามาโอ้โหย
เฮ้ย
อุ้ยไฟดับว่ะ
เฮ้ย
ไฟโอ้โหยยังมืดยังมืดเลยยังมืดเลยโอ้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทุกคนตามมา
ตู้ตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหนกูหาตู้แบบ
พี่เจออะไรไม่รู้
ไอ้น้อง
เฮ้ย
อ่าเมื่อ
อะไร
ลองลอง
กี้มันแค่ตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวหาไฟโฟตอนหาไฟตรงไหนลูก
ตอนเอาไฟแช็กมาจากไหนอ่ะ
อ๋อผม อ๋อมันมันสุ่มดอก
เฮ้ยกูหลบตู้หลบตู้
เปิดเจอพอดี
โฟตอนโอ้โฟตอนโฟตอน โอ้
อะไรอ่ะ
กูโดน
ไอเหี้ย
เฮ้ย
ผีแดก
ทุกคนมาตาย
เหี้ย
กูโดนผีแดก
ฮะ
อะไรอ่ะ
อ๋อพี่คิดตายเหรอ
ผีมาจากไหนอ่ะ
พี่ไม่รู้เลือดพี่เหลือครึ่งเลย
ตายเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโลรีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่ารีบไปดี
โอ้
ประตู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 
กว่า เฮ้ย มีเสียง เฮ้ย
คนโอ้
ไอ้
Out of my way I'm breaking here
ตอนนี้คือเราออกได้ยังเนี่ย
กูไม่รู้
ยัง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 
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
พูดเหรอวะพูดเหรอวะ
โอ้
อ๋อ
โห
อ๋อคือถ้าเกิดผีเดินผ่านแล้วแล้วแล้วมีคำศัพท์ขึ้นนะให้เรารีบออกจากออกจากตู้เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเลือดฟรี
โอ้อ๋อเหรอโอเคโอเค คำสาป
ใช่แล้วเวลามีเสียงให้เราให้เราอยู่ในตู้ไอ้นี่มันเร็วมากเลยพี่มันคือ rush
โอ้มันคือราชเลยเหรอ <laughs> กูอยากอยากพี่อยากได้ไฟฉายมากเลยอ่ะเอาเอาจากไหนวะกูเก็บอะไรวะ
ไม่ไม่มีไฟแช็ก ไฟไฟไฟฉายพี่ต้องพี่พี่ต้องพี่ต้อง pre-order เอา
หึ หึ โอ้ pre-order เลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปรอด้วย
เฮ
<laughs> แป้ลไปรอพี่ด้วย
ย แบบนี้ไม่สนุก
อันนี้อะไรอีก อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันมีคนล้มตู้
ห้องเปลี่ยนห้องเปลี่ยนฮัลโหล ห้องเปลี่ยนเราทำไงอ่ะกระโดดก็ไม่ได้
เออ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ผ่านผ่านปะ
เข้าไม่ได้
มีประตู
นี่
ไหน
ทางไปอยู่ตรงนี้
ไม่ได้นี่กระจก
เอ้ยเราเราเปิดเช็คของด้วยเราเปิดเฮ้ยแกะล่างแกะล่างก่อนมีตังวะ
อ๋อแล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยสองคนนั้นน่ะ
โอเค เอ้ยส่ง
อยู่อยู่อยู่ประตูอยู่ประตูคืออ่ามุดกระจกมามุดกระจกมา
เสร็จแล้ว
โอเคโอเค
ดีดีดี
จริงทำ
ดีเลย
โอ
ทำออกมาดูดีเกิน้ไป รัว
เฮ้ยเดี๋ยวมีรูปภาพด้วยแป๊บนึงเราสามารถดูรูปภาพได้
เออทุกคน
อัลเล่
มาทางนี้
อัลเล่
ไหนพี่
ภาพชื่อว่าอัลเล่
โฟตอนทำไมโฟตอนแขนใหญ่ข้างหนึ่งอะ เป็นคนโสดแน่ๆ
ไหนวะ
กู ชายผู้โสดตัวสัสๆเลยอะ
ใจเย็นน้องน้อง พี่พี่ไม่อยากทำแล้ววะ
อืม
เฮ้ยตรงนี้มีคันโยก
เฮ้ยตรงนี้มีสวิตช์ เออมีคันโยก สวย แล้วก่อนแล้วมึงไปโยกทำไมก่อน ก่อนคือจริงแจ๋วเถอะวะทางตันก่อน
โอ้เข้าไป
อะไรวะ
พี่ว่ามันต้องมีอะไรข้างบนข้างบนน่า
เอาเดี๋ยวมาข้างบนมาข้างบนต้องเปิดแล้วไหม
ข้างบนน่าจะมีอะไรนะพี่ว่า
ข้างบนข้างบนน่าจะข้างบนข้างบนน่าจะ
พี่ว่าข้างบน
เหมือนกูเลย
พี่ว่า <laughs> พี่ว่าไม่ปกติแน่เลยการสับคันโยกเมื่อกี้
ว่ามันจะมี
เอ้ยห้องนี้เข้ายัง
อ๋อตรงนี้มันเปิด
นี่ไงห้องนี้ห้องนี้ โอ้โหไลบรารี
อืม
โอ้
มันเป็นเขากด
หาของด้วยทุกคน อย่าลืมเปิดกรงเปิดแกะด้วยนะ
เปิดเปิดไฟหน่อย
มีคันโยกอีกแล้วเลย
โอเค
น่าจะโยกอยู่แล้ว
เก้า
มีเสียงมีเสียงมีเสียง
ก่อน
ฮะฮะ
โอ้
โอ้ my god ทางทางตรงที่ไม่มีอะไรน่าสงสัย
มีคนเคาะประตู มีคนเคาะประตูเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เปิดไฟแช็กเร็วเปิดไฟแช็ก
เปิดไฟฉายไฟแช็กเปิดอะไรกันเปิดสวย
โอ้ไม่ไป อืม
เออ
เฮ้ยเราอยู่อย่าอยู่ที่มืดนานนะเพราะว่ามันผีเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูหลบด้วยกูหลบด้วย
อะไรอ่ะผมปิงอ่ะ
ผีมาผีมา
โก ผมปิงพี่ผมปิง
โอเค
พี่ไม่รู้พี่ออกมาละ
ออกมาทุกคนทุกคน
พี่
เอา
นี่ไงผมปิงพี่ <laughs> ผมปิงนี่ไงตาย <laughs> โอ้ไม่นะน้องเราตายเราพี่
ไอ้เหี้ยปิงเดทแล้ว
โอ้
น้องโอ้ทุกคนนะ
เนี่ยมันค้างอ่ะ
โอ้เรียบร้อยคอมกาก <laughs> แล้วน้องกดอะไรไม่ได้เลยใช่ปะ
เออเดี๋ยวเออ
เฮ้ยพอตอนได้เตียงหลบได้
<laughs> ก่อน
เออ
ก่อนหลบไปดิลูกก่อนหลบไปดิ
<laughs>
ก่อนหลบไปดิ
ไอ้เหี้ยแค่นี้กูก็สบายแล้วแค่นี้กูก็แบบ
ดีแกเอ้ยไอ้เหี้ยโฟตอนดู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  <laughs> เหี้ยตัวแม่งแบนเลยว่ะเหี้ยเอาล่ะมามามาน้องๆทุกคนเราออกเกมก่อนเพื่อให้คนนึงเข้ามาเมื่อกี้เกิดอ่าเขาเรียกว่าข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะก็คือเกมแหลกเออเราเราจะรี speedrun ไปตรงนั้นใหม่
อุ้ยเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ่ะ
โอ้
แน่นอนอยู่หน้าประตูโอ้ยเหี้ยตัวกูแม่งโคตรน่ารักอ่ะ
บอก
มันไปเส้นของพี่
มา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 ด้วยความรวดเร็วด้วยความรวดเร็วเราวิ่งเราไม่ได้วิ่งนี่หว่าเราเปิดประตูไปเลยเราไม่กลัวผีละ
อ่ะ
ใช่ป่ะทุกคนเปิดเลยเปิดเลย let's go
เอาไปขวาไป
ไปเอากุญแจดิ เออแล้วคือต้องเอาทุกคนเลยเหรอกุญแจ
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพอแล้วพอเราเสร็จกุญแจคนหนึ่งเดี๋ยว
เออว่ะโอเคโอเควิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ทำเวลาทำเวลาน้องๆเออแต่สังเกตนะถ้าเราเดินรูปอ่ะมันจะมีอันนี้ด้วยเนี่ยรูปงานศิลปะ
เออกุญแจอยู่ไหนวะ กุญแจครับ
นะทุกคนก็เดินเดินชม อ่าโรงแรม สุดเก๋ากี
เขาเกม
เก๋าเกมเออ
ทุกคน ทุกคน
ไม่รอละวิ่งละ ฉันจะไม่รอสิ่งใด
มึงจะเรียกทำไมวะเนี่ยว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
ฉันเอ้ยห้องศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด
พ่อของเจมส์บอนด์
เดี๋ยวนะ
เอ้าไอ้โฟตอนอยู่ไหนวะ
พี่คิดว่า พี่ได้ยินเสียงว่ะ ไม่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 พี่จะกำลังจะพูดว่า เหมือนมันเหมือนมันรีใหม่นะ คือห้องก็เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน
เออว่ะ
ใช่ปะเพราะว่าตอนแรก
เออ
ถ้าเร็วกว่านี้เราจะเจอห้องดำๆเว้ย
ไปห้อง
เอาเข้า
พี่อย่าช้า
ต่อไป
ตัวแล้วพี่
นะ
มืดมืดมืดโอ้
เย้หู เสียงอะไรเดี๋ยว
โหโดน jump scare จาน
โยโย ทำอะไรกัน
น้องไปไหนกัน
โดน jump scare ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฉยเฉยเฉย
น้องมา
เข้ามา
มาตรงโถงก่อน
ตรงไหนอะ
อ๋ออ๋อคือมันจะมีผีเกาะขาพี่แล้วถ้าเกิดเราก้มมองข้างล่างเราจะโดน
เออนั่นแหละที่กูโดนต้นเกมอ่ะ
ไม่กี่ไง
กูเจอทองรัวๆเลยเว้ย
ใช่ใช่ว่า เราว่าเราเราห้ามมองพื้นเลยอะคือเราต้องเดินวิ่งหน้าตั้งเลย
เดี๋ยวเราต้องหากุญแจน้องเอ๋ย
เอ
ได้ยัง
ก็ได้แล้วไง
ได้ตอนไหนวะไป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 
พี่พี่ชินผมจะตายห่าแล้วอ่ะพี่
นั่นแหละน้องจะได้เข้าใจความรู้สึก
นี่กูจะมีคนแรกแล้วเหรอเนี่ย
นี่ไงห้องดำๆมืดๆ
ต้องเงยหน้าสูงเหรอ
ไปไปเปิดกุญแจโล
ใครเปิดดิ
ไปเปิดประตูเปิดกุญแจเปิด
เปิดมีกุญแจเออไม่ต้องก้มนะเพราะตอนห้ามก้มเด็ดขาด
ไม่เห็นมีเลย
กูอยู่กับตอนละตอนจะไปตอนไปไหน ประตูอยู่นี่
ประตู
โอ้เฮ้ยหมดแน่
มึงตาบอดปะเนี่ย
เฮ้ยห้องอะไรอ่ะ
กุญแจไง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ห้องอะไรอ่ะ อุ้ย
กุญแจกุญแจเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
มีคลังสมบัติเต็มเลย
โอ้ยอยู่ใต้ตีนกูอยู่ใต้ตีนกูนี่ไงล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
อะไร
มาปะปะกูกุญแจมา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 
พี่โดนหลอกอีกแล้วได้กุญแจไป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 โอ้ยพี่โดนอีกแล้วอ่ะเมื่อพี่อยู่ที่มืดอ่ะ
ไม่ได้แล้วพี่ ไม่พี่พี่ชินพี่ชินมันสามารถหลบหน้าดีได้พี่คือพี่สามารถแบบก้มแล้วข้างล่างแล้วก็ reflex reflex ขึ้นข้างบนได้
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่มองไม่เห็นมันเลยเว้ย
เออ
อ๋อไม่ได้
ผีผี
เฮ้ย
Bye, have a great time.
ซับฟริกเกอร์เทป ตาย
ตายกันหมด
ไอ
ตายกันหมด
ไอ SUFFRICKER ไอสารเลวไปแย่งตู้กู
เอา
พี่ขอโทษ เออเป็นผักบุ้งนอนอยู่ตรงนี้เต็มเลยเย่ได้ไฟฉายด้วย
กูอ่ะมันคือว่ามันคือว่า SUFFRICKER กำลังเอาซ่อนอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูหลบตู้ไม่ทัน
อ๋อพี่ชินตายแล้วเหรอ
ไม่ พี่ขอโทษ
พี่เชน
คือมีสองตู้นะแล้วแบบทั้งสี่คนแบบไม่จ้องมองแค่ตู้เดียวโคตรเชี่ยเลย
โชคชะตาได้เลือกไว้แล้ว
มามามาก่อนก่อนก่อนออกออกแล้วเข้าแล้วเข้าเซิร์ฟเซิร์ฟบีเซิร์ฟบี
เราจะไม่ยอมเสีย Robux
โคตรแย่เลยพี่
ขอโทษนะเอาพูดหน้ามาดูเราจะไม่ยอมเสีย
ไอ้เหี้ย
Robux เฮ้ยแต่แต่สนุกสนุกเข้าใจแล้วคอนเซปต์เกมคือให้หาทางเปิดประตูไปเรื่อยๆ
ทำไม
มารอบที่สาม
เปิดเห็นดีพี่เปิดเห็นดีไหมเห็นดี
ไปเร็วกดกดเอากุญแจ ดืดดืดดืด
เฮ้ย
พี่อยากได้อันนี้มากเลยแต่พี่ไม่ได้ไฟแทรกพี่อยากได้ไฟแทรก
โอ้โหทางผิดจริงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการทำอย่างนี้ทำให้ วิ่งเร็วขึ้น
ใช่เหรอ
เออกูคิดเอง มีเสียงมีเสียง
โอ้ในขณะนี้เขาเข้าตู้
เฮ้ยเราเราแบ่งกันไปดีกว่าสองสองฟิลอยู่กับพี่มา
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกุญแจละ
มามามาไอ้ก่อนทำเพี้ยแล้ว
แล้ว หาหาเหรียญนะนะถ้าเกิดเนี่ย
กดจะเปิด จะเปิดตู้
แล้วไอ้เสียงแบบ
พี่จะไม่ได้มาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เสียงที่มัน <gasps> หอกหอกนี่คือผีใช่ปะ
เสียงเราหายใจ
ผีมาผีมาผีมา
ฮะ
ผีมา
ก็
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตาย
ไปยังวะก่อนไปยังวะ
เฮียแล้วแล้วไฟดับเอา
ไม่รู้
ไปแล้ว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 
โฟตอนแตก โฟตอนแตก
พี่อยู่ไหนพี่
กูไม่รู้
พี่
กูไม่รู้ใครมาเคาะประตูกูไปไหนแล้วเนี่ยห้องสิบ โอเคเออกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง อ๋อเสียงฝนตกโฟตอนเรียบร้อยฮะ
โอ้ พอตอน
โคตรแย่เลย
เรียบร้อยฮะผีแสดงว่าผีนี่มาได้ทุกเมื่อนะ
ผมผมเกลียดหน้าเขาแบบว่า
เอออ่าเปิดประตูไป
เพราะใช่พี่มันคือรัชไงพี่มันคือผีรัช รัชชิ่ง
ช่างมันเถอะ
ดีรัช
อยู่ใจ
เล่นเฟซบุ๊กเราได้เฮีย
ช่างมันเถอะ รัดแค่ไหนสู้ตู้อันนี้ไม่ได้หรอกอุ้ยข้างล่างเปิดประตูได้บ้านนั้นอะ
โอ้ยห้องมืด
ออกออก ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงคนเคาะ
คนได้ยินเสียงแล้วก็รีเฟกออกอย่างไว
เฮ้ยไฟแช็กไฟแช็ก เจอไฟแช็กทุกคนครับพี่เจอไฟแช็กครับ
กูเจอตังค์กูเจอตังค์กูเจอตังค์
ตั้งมาทำอะไรวะมันช่วยชีวิตกูได้ไหมเนี่ยเฮ้ยตรงนี้เราไม่รอดแน่น่ะไปไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวผีมาเดี๋ยวผีมาเร็ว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 เราต้องรีบสำรวจนะเกมเนี่ย
ต้องซื้อไฟแช็กแบบมือ ไงพี่ ให้ผีมา
เออ เอาเปิดมา
โอ้โหชื่อโคตรมืดพี่ชินพี่
เฮีย
พี่ โอ้โอ้พี่ชินโอ้ตรงนั้นนะพี่โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เฮียละ เสียงอะไรวะ
อ่าหาหาคันโยกหาคันโยก
กล้อง ชั้นล่างชั้นล่าง
เฮ้ยมีเสียง
ล้างเฮียอะไรมันอยู่ตรงนี้มันอยู่
เฮ้ย
อ๋อเจอแล้ว
รีเฟกได้รีเฟกได้อย่างที่โอบอก รีเฟกหลบไปเฮียแล้ว
พี่เจอละ
ไปก่อนเลยละกัน
ก่อนเร็วมาลูก
เฮ้ย
มันกูเห็นผี
โอ้ยมัน
เฮียแล้ว
ทุกคนครับ
เฮ้ยเฮ้ยไปกับพี่ไปกับพี่
ผีผีเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
ไอ้ก้อน
เข้าตู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้แล้วกูไปทำไมอ่ะ รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
มาแล้วออกมาแล้ว
รอดแล้วรอดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไฟแช็ก
ออกมามา
ไอ้เหี้ยก่อนมันโคตรเหี้ยก่อนมันแย่งตู้กู
ไฟแช็กจะหมดไฟแช็กจะหมด
เหี้ยอะไรกูวิ่ง
ทุกคนหาของด้วยนะเราต้องหาของด้วยนะไฟแช็กหมด
นี่ผมไปกับพี่เอง
ไอ้เหี้ยเปิดประตูไม่ได้เหี้ยประตูหลอก
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไปไปวิ่งวิ่ง run boy run
นั่นไง
เปิด
กด
เอาเหี้ยคนทะลุประตูเลย
ทำไมกูปิงเปิดไม่ได้วะ
อ๋อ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 
ผมมันลมลมถึง
อ๋อโปรโตไกโปรโตไกโปรโตไกเสียซื้อ
เว้ย โปรตุเกสคืออะไรอ่ะ
ไป
ผีผักผีอันนี้ไงแต่นี่ไม่ใช่โปรโตไกธรรมดาละ
ผมจะตายหาแล้วพี่ชาย
ไม่มีใครรอกูเลย เฮ้ยเปิดประตูเอ้ยเปิดหาของด้วยดิเฮ้ย
พี่ชิน
โอ้ยเหี้ย ห้องโคตรทรงกับดักเลยอะ
วิ่งแบบไม่หลอกไหนห้องส่งกับดักไหน ลึกสุดๆไปเลยว่ะนี่มันโรงแรมจริงปะเนี่ย ผีผีวิ่งหาที่หลบหาที่หลบ
ตู้
แล้วกูล่ะกูล่ะ กูหลบ
เอ้ย
พี่หลบละ
เฮ้ยพี่รอดพี่รอด
โอ้
ตู้มาก่อนไม่ใช่มืดมันมืด
เชี่ยมึน มึนจะ
มืด
มึนจะไปไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวตามไอ้ม่วงมาเอาเหี้ยมันตัดดีกว่า
ใช่
ชิบหายแล้ว
ผมไม่เห็น
มันเข้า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 มา
ใช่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 
ท่อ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 
ใช่ใช่ใช่เฮ้ย มันเสียงอะไรอ่ะ
ก็แสงสว่างโอ้
รอกูด้วยรอกูด้วย
ไอ้เฮียลิกูโรตังเอ้ย
เฮ้ยคนตายไม่มีสิทธิ์พูด บอกแล้วไม่รอดนะถ้าไม่อยู่ไม่แยกกันอยู่อ่ะ
ไอ้กุญแจอยู่นี่ไงหาวะพี่อู้
โอ้ ไหนไม่ไม่รู้
เนี่ย
ถ้าถ้าสมมติผีมาจำไว้นะห้องหนึ่งจะมีสองตู้หนึ่งเตียง
ไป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  ไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็นศพโฟตอนเดี๋ยวจะเหมือนโฟตอนเหมือนตอนตายตอนที่สองไงเอ้ยตอนรอบรอบสอง ไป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 
โคตรเย่เลย
โอ้ยไฟฉายไฟฉายพี่มีไฟฉายทุกคนสบายใจได้
ห้องไฟเล็กเว้ยพี่
นี่คือนี่คือเสียงจากคนที่เศร้ามองพวกคุณอยู่
โอ้โหแม่งห้องแบบล่อตีนมากเลยตรงเนี้ยรีบไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้ลูก
รอตัวอะไรนะ อ๋อที่ที่มันห้องเราตีก็เพราะว่ากับดักมันเซ็ตหยอดใน
อู้
โอ้โอ้
คนไปไง
โอ้โห
โอ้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  เสียงอะไร
หลบตู้ไปแล้ว
เสียงอะไรกูหลบ
เฮ้ยฟิวกูเจอผีตาระวังนะ
หลบตู้ไปแล้ว
ไหน
ไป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 
ผีกูเจอผีตา
อย่า
เต็มเลยวะ
โอ้
ถ้าเราทำมันคือมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่
อย่าไปมองมันแล้วกัน
เฉย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ กูไปกดโอ้โหกูตาย
ตายเฉยเฉย
เอา
เอา
มันก็ต้องรีบไปเปิดประตูรีบเปิดประตูแล้ว
หลับไปหนึ่ง
เดี๋ยวมันตายนะมันตาย
ทำไมตายอ่ะ
เฮ้ย โดนอีกแล้วพี่โดนอีกแล้วพี่โดนอีกแล้วรีบไปรีบไปรีบไป
ตู้ก่อน ให้มันให้มันพ้นนี่นะให้มันพ้นไอ้นี่
โอ้โหก่อนก่อนประตูในดวงใจเราแล้วผีมันวิ่งมาแล้วก็
เออ มันไกลเหลือเกิน
ก่อนก่อน ข้างหลัง
คืออะไรอ่ะ
อย่าบอกนะว่า
วิ่ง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 
วิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง ไอ้กูทำอะไรกูทำอะไรกูทำอะไรโอ้โอ้โอ้ก่อนก่อน โอ้โอ้ กูรอดเหรอ
วิ่งสุดชีวิต
โอ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นมูเนี่ยกู
อ้าว
อุ้ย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 เสียงแม่งใกล้กูเออ
ไอ้เหี้ยแม่งมันไม่ยอมมุนให้กูอ่ะ อ้าวเชี่ยตายห่าแล้ว
เป็น
ตายหาหมดเลย
เป็นไงพี่เกมนี้ลุ้นลุ้นหรือเปล่า
เฮ้ย โอเคเกมประตูโง่ๆไม่โง่ละ